โอ้ติดติดติดเอ้ย เสียงฟ้าผ่ามาจากไหน โดนไอ้นี่ได้เพราะว่า ไม่ได้ไอ้นี่ <laughs> แล้วก็จะกลายเป็น slime แมกมาทันทีทันใดเลยแน่นอน เอ๊ะทำไมไม่ตาย เจ๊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 อ๋อ ตรงนั้นอยู่ เออเผื่อ game mode โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอ้ยเดี๋ยวขอเพื่อนก่อน game mode อีก game mode 1หาเพื่อนหาเพื่อน หาเพื่อน
ใส่เท้า
หาเพื่อน
ปะ หนู ฮัลโหล
ทุกคน กับผม เปิดท้าฟ้าผ่าตรงนี้ไม่เป็น
ไอเก็บโทรศัพท์
โอ้ยชอบชนโดนกันเจนี่เตี้ยเตี้ยเตี้ยโดน ชนกันอยู่ได้
เร็วๆใส่เสื้อ
มาต่อสู้กันเปล่าวะ ต่อสู้กันเปล่าวะต่อสู้กันเปล่าวะต่อสู้กันเปล่าวะ
อืม อ๋อ โรงเรียนไง อืม
โรงเรียนกันเองเหรอ
อืม ใส่เสื้อเร็วๆ เร็ว คราวที่แล้วลุงอีกก็ไม่ได้ให้ค่าหวยหนู
เออลุงยังข้างอยู่ จำได้เดี๋ยวให้
อืม
เดี๋ยวมีเงินเดี๋ยวให้
ขึ้นเร็วๆฟีฟ่า เข้าแล้ว
อิติปิโสภะคะวา คนผมขอทุบต้นอันนี้ออกไปให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนของผมตายนั่งอยู่ กระโดดไปเพื่อนในลาวา เพื่อนนี่ไม่รู้เรื่องเลยเอ้ยอันนั้นมันเป็นเด็กอยู่อย่าไปด่ามัน
เก็บโทรศัพท์
อย่าเพิ่งถ่ายคลิปอยู่ วันนี้เราจะมาแปลงร่างเป็น slime กับแม่มดนะครับอ้าวลืมเลยดีกว่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ในช่องดักโอเคเวนทีนั่นเองวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดเป็นส ตายนั่นเอง มาเป็นหมาของใครน่ะ
ไม่รู้ ไปเก็บนี่นะโทรศัพท์
เพื่อถ่ายคลิปอยู่ คนดิเฟนเคที โอเคดีที่ยังฝนตก เรามาเป็นร่างเป็น
ฮัลโหล่
แม มดกันนั่นเอ
อะไรใช้ใคร
งมาแปลงร่างเลย พรุ่งนี้แปลงร่างเป็นแมกมาสลามกับซอมบี้พิกลินนะ พรุ่งนี้แปลงร่างเป็น แมก
ฟ้า
มาลามกับซอมบี้พิกลินเร็วๆ เอ้ย ตัวไป
นั่งโต๊ะเดียว
แต่มันตรงละ ตรงยัง มันก็ไม่ได้ถือเลยดีกว่า เอาไว้ข้างหลังมันจะได้มองเห็นมือว่ามือมันเลยโอ้โหมองไม่เห็นมือเลย โอเคกระโดดเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าหิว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  อย่าหิว ใช่ อิติปิโสภะคะวา อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ นะ อาจจะระหังสัมพุทโธ โปโลอนิโมสโนสโอ โปริสาปาอิสนะ มัสติสัส อา ริสนะ พุทโธ นะ โม สัจจาระ สัม พุทโธ
พ่อยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ได้ ประกอบด้วย พระกรุณา สัมปาโอ กะฮูดิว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  วาชา กัน กัน ตี อิติปิโสภะคะวา อะระหะ สัม พุท โธ นะจะเส อาวันตุเอ จะนะโม พุท ปัจจานะมาสเต ส ทุ วัน ทำได้ อิชาปา ตุ วัฏทับได้อิตา อุโนอิเลวัส อาจารย์มาสเต ตุวัฏได้อิชาปา
อือหือทำไมมันนานจัง
ได้ ปา อุโนอิเล
ไปโรงเรียนดูไม่ได้แล้วนะ
วัส อาจารย์มาสเต ว่า ได้อิชาปา
ไป ไป
มาเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาเอาชีวิตรอดแม่มดกันต่อนะครับทุกคน แม่มดก็ได้บ๊ายบายเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งรอบบายเสียชีวิตหนึ่งรอบคือจบชีวิตแม่มด